ศีล ของความเป็น แม่ชีมีอยู่แปดข้อ ข้อที่หนึ่งเว้น จากการเบียดเบียนตนและบุคคลอื่นเรียกว่าปาณาติบาต สอง เว้นจากการลักทรัพย์ หยิบของคนอื่นโดยไม่รับอนุญาต สาม ประพฤติพรหมจรรย์ <coughs> ไม่แตะเนื้อต้องกาย ฝ่ายเพศตรงข้ามซึ่งรักษาพรหมจรรย์ของตัวเอง สี่ มุสาวาทไม่โกหกมดเท็จ ห้า เว้นขาดจากเครื่องมึนเมา สุราเมรัย หก เว้นเสียจากการ <coughs> รับประทานอาหารหลังเที่ยงไปแล้ว เรียกว่าวิกาลโภชนา ต่อมา เจ็ด นัจคีตวาทิตะวิสุกทัสนา เว้นจากการร้อง ฟัง ดนตรีคีตะ มาลาคันธวิเลปนะทาลนะมันธนะวิภูสดัฏฐานา เว้นเสียจากการ <coughs> ตกแต่งเครื่องประทินผิวเครื่อง รูปไล้ผิวกาย <coughs> สุดท้าย อุจจาสยนะมหาสยนา เว้นเสียจากการนอนที่นั่งสูงอันยัดด้วยนุ่นและสำลี เป็นไปเพื่อความสุขสบาย แปดประการที่แม่ชีพึงปฏิบัติในศีลของตน ต่อมาการครองเพศความการหลีกออก จากฆราวาสมาเป็น แม่ชีเรียกว่าเนคขมมะบารมี สร้างบุญบารมีด้วยการหลีกออกจากกามคุณทั้งหลาย ด้วยการฝึกจิตของตัวเองให้ออกจากความโลภโกรธหลง ละเสีย ซึ่งกามคุณทั้งหลาย มีความตั้งมั่น ดำรงตนอยู่ในภาวะของจิตเดียวเรียกว่าเป็นผู้มีสมาธิ ที่มั่นคง ต่อมาพยายามศึกษาเรียนรู้ สองเหตุของปัจจัย สมถะให้ดูตน วิปัสสนา <coughs> ให้พิจารณาใคร่ครวญหาเหตุผล ลบล้างยอมรับความผิดของตนไม่ทำสิ่งนั้นซ้ำอีก อันนี้แหละถือว่าเป็นผู้ดำรงตน อยู่ในความเป็นนักบวชไม่ว่าจะอยู่ในกิริยาใดๆ ให้สำรวมกายวาใจในอินทรีย์ของตน ให้ได้ จะได้ความเป็นสมบูรณ์ในการหลีกออกหรือสะสมบุญบารมีเรียกว่าเนคขมมะ แล้วก็พัฒนาจิตของไปเป็นลำดับลำดับ การพัฒนาจิตในทางธรรมเรียกว่าการละออก จากสิ่งที่ยุ่งเหยิงละออกจากความปรุงแต่งทั้งหลาย สู่ความว่างเปล่า จิตเข้าสู่ความว่างเปล่าเท่าไหร่ถือว่าจิตผู้นั้น ยกขึ้นสูงขึ้น แจ้งขึ้น อันนี้เป็นสำคัญ แต่ถ้าหมักหมมด้วยกองกิเลส เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงเต็มไปด้วยการปรุงแต่งทั้งหลาย ถือว่าจิตผู้นั้น ถอยออก ถอยออกจากคุณงามความดี ถอยออกจากบุญกุศลทั้งหลาย นั้นผู้สร้างขึ้นด้วยบุญกุศลผู้นั้นจะต้องวิ่งเข้าไปสู่ความว่างเปล่า อย่างนั้นก็ให้แม่ชีตั้งจิตใจพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเอง เวลา ทุกนาทีมีค่า ปัญหาไม่มีอยู่จริง ปัญญาไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างทุกสิ่งบนโลกใบนี้เป็นคู่ต่อสู้ของกันและกันเท่านั้น ปัญหาก็มีปัญญาเป็นคู่ต่อสู้ เมื่อต่อสู้เสร็จสิ้นแล้วปัญญาย่อมไม่มีปัญหาย่อมไม่มี เป็นธรรมดากิเลสกับธรรม เป็นของที่ต่อสู้กันบนโลกใบนี้เท่านั้น สิ้นสุดเมื่อไหร่ ธรรมกับกิเลสต่างคนต่างไปคนละทางกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจิตผู้นั้นย่อมว่างเปล่าปราศจาก ทุกสรรพสิ่งในตรงนั้น นั่นแหละให้แม่ชีเอานี้เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ แล้วก็จำคำครูบาอาจารย์ที่สอนสั่งไว้เสมอว่า จงอดทน ทนไม่ได้ให้ทนอด ทนอดไม่ได้ให้อดกั้น อดกั้นไม่ได้ให้กั้นไว้ จนถึงที่สุดนี้เขาเรียกว่าการบำเพ็ญตบะในทางจิต แล้วการทำอย่างต่อเนื่องความเพียรที่ต่อเนื่องนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติ ด้วยความเจริญขึ้นเขาเรียกว่าเจริญสติ เจริญสติคือไม่ลดละ ต่อการดูลมหายใจ ไม่ลดละต่อการอยู่ในคำบริกรรม สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้จิตผู้นั้นเข้าสู่ความสงบ อันนี้เรียกว่าเจริญสติ เจริญสมาธิมีความตั้งมั่นอยู่อย่างเดียวคือ เนี่ยความว่างเปล่า ต่อมาเจริญด้วยปัญญา ฉลาดรอบรู้ในกองสังขาร ไม่ติดบ่วงแห่งมารทั้งหลาย ไม่ว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์อายตนะทั้งหลายที่กระทบย่อมไม่เอามาเป็นอารมณ์ให้กับตัวเองทุกใจ ย่อมเห็นสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นอยู่เป็นปกติดับไปเป็นปกติ แค่นี้วิถีของจิต ก็พัฒนาแล้วก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนี่แหละผู้หลีกออกผู้ใฝ่ดี ย่อมได้ดีเสมอ นะแค่นี้แหละ